วัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผมเด็กชายศักดิพงษ์สมัย ชื่อเล่นชื่อเคนนะครับ มาจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยระดับชั้นม .สี่ ครับ
ครับผมพวินพนาเมธาครับชื่อเล่นชื่อพีนะฮะเรียนอยู่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยอยู่ม ห้า ครับผม
ระหว่างที่กักตัวกันพวกเราก็ได้ทำหนังสั้นเรื่องหนึ่งที่
มีชื่อเรื่องว่า Seeing You นะครับผมเราจะมาแชร์สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการถ่ายทำเรื่องนี้ไปก็คือเรื่องภาพครับผม
โอเคครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าเรามีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่นะครับ
อ่าฮะ
จะเอาไว้ที่ตรงกลาง อ่า
ตรงกลางใช่พี่ก็ไว้ตรงกลาง
ใช่ ซึ่งอันนั้นคือเรารู้สึกว่าบางคนรู้สึกว่า เอ๊ะ มันเด็กๆไป เราอยากให้แบบมันมีเก็บภาพบรรยากาศอื่นๆได้ด้วย
โอ้
แล้วก็เอาไปวางไว้ตรงนี้มั่ง ตรงนี้มั่ง หรือตรงนี้ หรือตรงนี้ครับ
อ๋อ
ใช่ เวลาที่พี่พี่พีชจะเอาแบบวัตถุที่น่าสนใจอะไรพี่พีชจะเอาไว้ตรง
เอาไว้ตรงกลางสิ
เช่น
ถ้าเกิดที่จะถ่ายก็ต้องแบบขยับให้มันมาอยู่ตรงมุมๆหน่อยใช่ไหม
ใช่ครับ ไปที่จุดตัดอะครับ พี่พีชจะโฟกัสที่เถาวัลย์ใช่ไหมครับไอ้เส้นเส้น
ใช่ใช่ใช่ตรงเนี้ย
อ่าใช่ ภาพก็จะมีความที่ได้เก็บวิวข้างขวาเยอะกว่าข้างซ้าย มันก็อาจจะมีความน่าสนใจยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อย่างพี่พีชแล้วน่าจะวางไว้ที่ข้างซ้าย เพราะว่าข้างซ้ายมันติดกำแพงเนาะก็แบบให้เลื่อนกล้องไปทางซ้ายแล้วก็เงยขึ้นหน่อย ก็จะเก็บภาพท้องฟ้าได้มากขึ้นนะครับ ครับ
แล้วก็สุดท้ายนี้เนี่ยผมอยากให้ทุกๆคนนะที่อยู่บ้านนะตอนนี้นะครับใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ดีกว่าเรียกว่าอยู่ช่วงกักตัวมันก็มีเวลาเยอะขึ้นนะผมก็อยากให้บอกว่าเราได้ลองอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยทำมาก่อนนะก็เป็นช่วงที่ดีเลยในการฝึกทักษะต่างๆครับผมและสุดท้ายของสุดท้ายของสุดท้ายนะครับผมคืออะไรเคน
ก็คืออย่าลืมหมั่นล้างมือบ่อยๆ แล้วก็ใส่หน้ากากตอนออกไปข้างนอกด้วยนะครับพวกเราเป็นห่วงสุขภาพของทุกคนครับ
สวัสดีครับ
ครับผม ครับ